เมื่อวันศุกร์ที่แล้วผมได้พูดถึงเรื่องการล่มสลายของสหรัฐอเมริกาในประเทศอัฟกานิสถาน ที่เดิมทีเนี่ยสหรัฐอเมริกาประกาศจะถอนทหารออกจากกองกำลังจากอัฟกานิสถานภายในวันที่ 31 สิงหาคม 2564 แต่แค่วันอาทิตย์ที่ 15 สิงหาคม 2564 กองทัพตอลิบานก็เข้ามาเคลื่อนกำลังยึดกรุงคาบูลเมืองหลวงอัฟกานิสถานได้อย่างง่ายดายท่านผู้ชมครับแทบจะไม่มีการต่อต้านได้อย่างอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐเคยคุยโวว่าสหรัฐได้ทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลอาวุธยุทโธปกรณ์รวมทั้งทุ่มกำลังพลเพื่อฝึกทหารและตำรวจอัฟกานไว้กว่า 300,000 คนนายโจไบเดนพูดชัดเจนว่ากองกำลังตอลิบานนั้นมีแค่ 75,000 คนเพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปไม่ได้ที่รัฐบาลอัฟกานิสถานจะล่มสลายไปแบบนั้นแต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรเพราะว่าทหารอัฟกานิสถานทิ้งอาวุธยอมแพ้ประธานาธิบดีอัชรัฟกานีต้องหนีหัวซุกหัวซุนเหมือนสุนัขที่สูญเสียเจ้าของขึ้นเฮลิคอปเตอร์พร้อมกับเงินจำนวนหนึ่งจำนวนมหาศาลที่นายกานีปฏิเสธว่าไม่ได้ขนเงินไปแล้วก็บินไปอยู่ที่กรุงดูไบทิ้งประชาชนทิ้งประเทศทิ้งอาวุธให้เผชิญหน้ากับตอลิบานมีการประเมินว่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาซึ่งสหรัฐบุกเข้าไปในอัฟกานิสถานนั้นใช้เงินไปแล้ว 2.26 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 75.50 ล้านบาทในจำนวนนี้เป็นเงินที่ซื้อขายอาวุธตั้งฐานทัพ 11 แห่งโดยในจำนวนนี้มีฐานทัพอากาศด้วยเหล่านี้ท่านผู้ชมครับคิดเป็นจำนวนเงินมหาศาลโดยมีการประเมินว่าอาวุธของสหรัฐที่ตกอยู่ในมือกลุ่มตอลิบานเพราะก่อนหน้านี้ช่วง 3 เดือนระหว่างเดือนเมษายนถึงมิถุนายน 2564 สหรัฐเพิ่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ล็อตใหม่ให้กับกองทัพอัฟกานเพิ่มเติมประกอบด้วยเครื่องบินโจมตีขนาดเบา A29 จำนวน 6 ลำรถฮัมวี่ 174 คันจรวดระเบิดอำนาจสูงขนาด 2.75 นิ้ว 10,000 ลูกลูกระเบิดแรงระเบิดสูงขนาด 40 มิลลิเมตร 61,000 ลูกกระสุนปืน 0.50 มิลลิเมตรจำนวน 900,000 นัดกระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตรอีก 2 ล้านกว่านัดที่น่าสนใจท่านผู้ชมรู้มันคืออะไรกองทัพอากาศอัฟกานนะฮะ Afghan Air Force มีกองทัพอากาศชนิดเต็มรูปแบบท่านผู้ชมครับมีเฮลิคอปเตอร์ UH-60 Black Hawk เคยได้ยินชื่อไหมฮะ 45 ลำท่านผู้ชมเครื่องบิน MD-530 ของ McDonnell Douglas 50 ลำเครื่องบิน MM-17 56 ลำนอกจากนั้นแล้วยังมีเครื่องบินโจมตีขนาดเบา A29 23 ลำเครื่องบินลำเลียง 130 อีก 2 ลำ เครื่องบิน C-208 เครื่องบิน AC-208 โดยรวมแล้วท่านผู้ชมรู้ไหมว่ากองทัพอากาศอัฟกานจะมีอากาศยาน 211 ลำ ณ วันที่ 30 มิถุนายนใช้งานได้ปกติประมาณ 167 ลำ กองทัพอัฟกานมีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคซึ่งเป็นเครื่องบินโจมตี 45 ลำ ท่านไม่นับสหรัฐแล้วอัฟกานิสถานตอนนี้คือประเทศที่มีเครื่องบินแบล็คฮอคมากที่สุดในโลก นอกจากนั้นยังมีรายงานข่าวของสำนักข่าว RT ของรัสเซียยืนยันว่าอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างที่สหรัฐทิ้งเอาไว้และไม่มีใครรายงานเรื่องนี้แต่เป็นเรื่องสำคัญมากคืออุปกรณ์เขาเรียก biometric ชีวมิติ ประเภทสแกนดวงตาไงท่านผู้ชมเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์หรือเขาเรียกว่า Handheld Interagency Identity Detection Equipment เป็นฐานข้อมูลสำหรับเก็บข้อมูลของชาวอัฟกานิสถาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวอัฟกานิสถานที่ทำงานให้กับกองกำลังฐานสหรัฐไม่ว่าจะเป็นที่ฐานทัพอากาศเบกรัมที่ปิดไปแล้วหรือที่เมืองกาบูหรือตามแหล่งฐานทัพต่างๆของอเมริกันที่อยู่ในประเทศอัฟกานิสถาน ตรงนี้แหละท่านผู้ชมครับที่น่ากลัว เพราะว่าชาวตาลิบันสามารถที่จะเอาข้อมูลจากชีวมิติหรือที่เขาเรียก biometric เอามาและค้นหาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของ identity ของคนชาวอัฟกานที่ยืนอยู่ข้างอเมริกาแล้วก็คงจะมีการฆ่าล้างเลือดฆ่าล้างเผ่ากันละงานนี้นี่คือผลพวงนะครับที่เกิดขึ้นมาจากการที่สหรัฐอเมริกาทิ้งอัฟกานิสถานอย่างกระทันหันจนกระทั่งประเทศพันธมิตรอย่างอังกฤษแคนาดาไม่มีใครรู้เรื่องเลยแม้แต่นิดเดียวจนกระทั่งอังกฤษต้องมาโวยวายสหรัฐอเมริกาและจนวันนี้ประชาชนที่ต้องการหนีออกจากอัฟกานิสถานที่เมืองกาบูออกไปนะฮะที่จะไปตามประเทศต่างๆนี่มีจำนวนนับหมื่นคนที่สนามบินรวมทั้งคนอเมริกันด้วยแล้วก็วันกำหนดเส้นตายก็คือสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นั่นก็คืออาทิตย์หน้าละเพราะฉะนั้นแล้วจะทำยังไงเรื่องอัฟกานิสถานในขณะนี้ยังไม่จบท่านผู้ชมโจไบเดนขณะนี้คะแนนเสียงตกต่ำมากมีการทำโพลครั้งล่าสุดแล้วเห็นว่าคะแนนเสียงโจไบเดนตกเหลือแค่ 45% เป็นยอดความนิยมที่ต่ำที่สุดของประธานาธิบดีโจไบเดนจนวันนี้โจไบเดนก็ยังอึกอักอึกอักเอิกอักเอิกอักพูดไม่ออกพูดจาชะงักชะงันก่อนที่จะจบเรื่องของตาลิบันผมจะบอกให้ฟังว่าเรื่องนี้ยังไม่จบก่อนที่จะจบเรื่องนี้ผมจะบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่จบเพราะว่ามันมีนัยยะหลายอย่างมันมีความหมายหลายอย่างคำถามคือว่าอาวุธที่ทิ้งเอาไว้เยอะแยะไปทั้งหมดเนี่ยกองทัพตาลิบันสามารถตั้งกองทัพสมบูรณ์แบบได้หนึ่งกองทัพแน่นอนที่สุดชาวตาลิบันขับเฮลิคอปเตอร์ไม่เป็นขับเครื่องบินไม่เป็นแต่เนื่องจากมีทหารอัฟกานิสถานที่ขับเฮลิคอปเตอร์หรือขับเครื่องบินที่วางอาวุธทิ้งตาลิบันก็สามารถจะดึงคนพวกนี้เข้ามาเป็นทหารของตัวเองก็เท่ากับว่าทันทีแล้วตาลิบันก็จะเป็นอัฟกานิสถานจะเป็นประเทศที่น่ากลัวมากเพราะมีอาวุธที่พร้อมสรรพและก็ที่เขากังวลอยู่ก็คือว่าเป็นไปได้ไหมว่าจุดเริ่มต้นของกระบวนการก่อการร้ายไม่ว่าจะเป็นอัลกออิดะหรือไอซิสอาจจะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยไม่รู้เพราะว่าขณะนี้ต่างประเทศรวมทั้งจีนและรัสเซียกำลังเกรงกลัวว่าอัฟกานิสถานจะเป็นแหล่งเพาะผู้ก่อการร้ายระดับโลกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วทั้งหมดนี้เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง ทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปตำหนิโจไบเดนแต่ผู้เดียวคนที่จะถอนทหารอเมริกันออกจากอัฟกานิสถานและวางเป็นนโยบายแล้วคืออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช่ไบเดนไบเดนเข้ามาเพื่อสืบเนื่องต่อในการถอนทหารออกเป็นเพียงแต่ไบเดนทำอะไรไม่ระมัดระวังและก็ไม่มีความรอบคอบคิดว่าทุกอย่างหมูไม่หมดก็เลยเกิดความวุ่นวายขนาดนี้ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะจบเรื่องตอลิบันผมมีเรื่องโจ๊กอันหนึ่งนะซึ่งเป็นตลกร้ายมากเขามีโพสต์หนึ่งท่านผู้ชมที่ออกไปทั่วไปในอเมริกาก็ออกเขาบอกว่าท่านผู้ชมครับถ้าท่านตื่นมาตอนเช้าท่านมีความรู้สึกว่าท่านเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์ในชีวิตเลยให้ท่านจำเอาไว้ว่าสงครามในอัฟกานิสถานนั้นประธานาธิบดีอเมริกา4คนเป็นคนสร้างสงครามในอัฟกานิสถานใช้เงินไปทั้งหมด 75.5 ล้านล้านบาทใช้ชีวิตทหารที่เสียชีวิตไป 2,500 กว่าคนเฉพาะทหารอเมริกันนะฮะยังไม่นับชาติอื่นใช้เวลาตั้ง 20 ปีทั้งหมดนี้เนี่ยเพื่อขับไล่ตอลิบันแล้วเอาตอลิบันกลับมาเป็นผู้มีอำนาจในประเทศอัฟกานิสถานอีกเขาก็ถามบอกว่าถ้าท่านคิดว่าท่านตื่นมาตอนเช้าหงุดหงิดท่านไม่มีประโยชน์ท่านลองฟังเรื่องนี้ดูแล้วท่านจะรู้ว่าชีวิตท่านยังมีความหมายอีกเยอะ